สตอรี่หลอนคลิปนี้ เรามาฟังเรื่อง โอทีคืนหลอน ในบริษัทขนาดกลางแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร มีเรื่องเล่าขาน เกี่ยวกับห้องน้ำชั้นเก้า ที่มักจะมีคนเจอเรื่องแปลกๆ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน แต่สำหรับกวาง พนักงานสาวฝ่ายบัญชี ที่คุ้นชินกับการทำงานกะดึก เธอไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ คืนหนึ่ง กวางถูกเจ้านายขอให้ทำโอทีเพื่อปิดงบการเงิน เธอเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในออฟฟิศชั้นเก้า เวลาล่วงเลยจนถึงเที่ยงคืน บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงแอร์ที่พัดเบาๆ และแสงจากคอมพิวเตอร์ของเธอเท่านั้น ขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่ เธอรู้สึกปวดท้องกระทันหัน เธอจึงลุกเดินไปที่ห้องน้ำหญิง บรรยากาศห้องน้ำดูมืดและเย็นผิดปกติ แม้จะมีไฟสว่าง กวางก็พยายามไม่คิดอะไรมาก และเข้าห้องน้ำตามปกติ ขณะกำลังล้างมือ เธอสังเกตเห็นที่กระจก มีฝ้าขึ้นจากความเย็น มีรอยนิ้วมือของใครบางคน เขียนอะไรบางอย่างเอาไว้ กวางเพ่งมอง และเห็นคำว่า ช่วยฉันด้วย เธอสะดุ้งตัว แต่พยายามบอกตัวเองว่า เป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เมื่อเธอรีบกลับมาที่โต๊ะทำงาน เธอก็ยังรู้สึกเหมือน มีสายตาบางอย่าง จ้องมองมาจากมุมมืด แต่เมื่อเธอมองไปรอบๆ กลับไม่มีใคร หลังจากนั้น กวางก็ทำงานต่อไปได้พักหนึ่ง กวางรู้สึกเหมือนมีเสียงขยับโต๊ะ ซึ่งเป็นโต๊ะข้างๆถัดจากเธอ และมีเสียงคล้ายๆกับเล็บขูดที่พื้นเบาๆ เธอค่อยๆก้มลงไปดู และสิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มีเงาร่างซีดขาวของผู้หญิง ใส่ชุดพนักงานที่เปรอะไปด้วยคราบเลือด นั่งอยู่ใต้โต๊ะ ใบหน้าของเธอแสนบิดเบี้ยว ดวงตาแดงก่ำ เธอจ้องมองที่กวาง แล้วพูดว่า ทำไมถึงไม่ช่วยฉัน กวางกระโจนออกจากเก้าอี้ทันที เธอพยายามวิ่งไปที่ลิฟต์ แต่ลิฟต์กลับค้างอยู่ที่ชั้นอื่น เธอได้แต่ยืนกดปุ่มอย่างร้อนรน พร้อมหันไปมองข้างหลังอย่างระแวง ราวกับได้ยินเสียงฝีเท้าของใคร กำลังเดินใกล้เข้ามา และในที่สุด เธอก็ตัดสินใจ วิ่งลงไปที่ทางบันไดหนีไฟ เพื่อไปยังชั้นล่างสุด เธอพยายามสงบสติอารมณ์ และโทรหาพี่รปภ เพื่อให้มารับ แต่พี่รปภ กลับบอก เรื่องที่ทำให้เธอแทบเย็นวาบไปทั้งตัว น้องรู้ไหม เมื่อหลายปีก่อน พนักงานบัญชีคนหนึ่ง ที่ชื่อเมย์ เธอเสียชีวิตในออฟฟิศนี้ ตอนที่เธอทำโอทีเหมือนน้องเลย พี่เขาน่ะ เหมือนโดนของ เพราะช่วงนั้นมีข่าวว่าเธอใช้ยาเสน่ห์ เพื่อให้หัวหน้าโปรดปราน แต่กลับพลาดพลั้ง จนเกิดผลร้ายกับตัวเอง พี่เขาเสียชีวิต เพราะโรคหัวใจล้มเหลว ในคืนเดียวกับที่เขาใช้ยา กวางฟังเรื่องนี้ด้วยความช็อก เธออดนึกถึงผู้หญิงใต้โต๊ะไม่ได้ ใบหน้าซีดๆนั้น ช่างเหมือนกับในภาพเฟรมที่แขวนไว้อยู่ที่หน้าห้องประชุม หลังจากคืนนั้น กวางก็ยื่นใบลาออกทันที เธอไม่อยากเสี่ยงเจอกับอะไรแปลกๆอีก แต่ก่อนที่เธอจะเก็บของออกจากบริษัท เธอเห็นโน้ตแผ่นเล็กๆ วางอยู่บนโต๊ะทำงานของเธอ เป็นลายมือที่เขียนด้วยหมึกซีดๆว่า ขอบคุณที่ฟังฉันนะ นับจากวันนั้นก็ไม่มีใครทำโอทีอีกเลย แต่บางคืนคนที่ทำงานชั้นอื่นก็ยังเล่าว่า ยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ มาจากใต้โต๊ะทำงาน เหมือนเธอยังรออะไรบางอย่าง จากพนักงานคนต่อไป แล้วคุณล่ะ เคยทำโอทีแล้วเจอเรื่องแปลกๆในที่ทำงานบ้างไหม?